นะคะ เพราะว่าเรามี MET Interview Exclusive นั่นเองนะคะสำหรับใครที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็สามารถให้มาใน part ของ On Air ได้เลยแล้วก็ออนไลน์ด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันนะคะ เป็นงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ หรือว่าที่เรารู้จักกันนะคะกับ Thailand Biennale Phuket สองพันยี่สิบห้า นะคะของเออคุณอรินทร์รุ่งแจ้งนะคะ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์ Thailand Biennale Phuket สองพันยี่สิบห้า วันนี้อยู่ในสตูดิโอกับเราด้วย สวัสดีค่
สวัส ดีครับคุณคาร่าครับ
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก่อนอื่นเลยนะคะคาร่าต้องถามก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วงาน Thailand Biennale Phuket สองพัน
อือฮึ
ยี่สิบห้า เนี่ยคืองานอะไรคะ
เอ่อเป็นมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนะครับเบียนาเล่เนี่ยจะจัดขึ้นทุกสองปี
ค่ะ
อ่าเบียนาเล่ที่เกิดขึ้นครั้งแรกก็คือเวนิสเบียนาเล่ก็เกือบร้อยปีที่แล้ว
อ่า ค่ะโอ้เกือบร้อยแล้วเหรอคะ
อ่าเป็น ใช่ฮะซึ่งซึ่งจัดขึ้นประจำทุกสองปีส่วนงาน
ค่ะ
Thailand Biennale เนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่อ่าริเริ่มโดยกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็คือปีนี้เป็นปีที่สี่แล้ว แล้วก็มาทุกสองปีปะคะหรือว่า
เป็น เป็นครั้งที่สี่อะฮะเพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะเป็นปีที่แปดใช่อ่าเป็นหมายถึงว่า
คือติดกันเลยไหมคะ อ๋อโอเค
ทุกสองปีหนึ่งครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่เพราะฉะนั้นเราเริ่มมาเป็นอ่าณณตอนนี้ก็คือแปดปีนะฮะครับผม
ค่ะ ค่ะโอ้โหที่เรียกว่าจัดกันมานานแล้วเหมือนกันนะคะแต่ว่าคาร่าเนี่ยเพิ่งก็จะได้มาเห็นคนไปรีวิวกันค่อนข้างเยอะผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆ
ใช่ครับใช่ครับ อืมอืมอืม
ทำให้เราได้เข้าถึงงาน แล้วก็ได้เห็นเหมือนเป็น
อืม
preview เยอะแยะมากมายเลยถ้าอยากจะให้ย้อนไปนิดหนึ่งอะค่ะ
อืม
เราเริ่มต้นได้ยังไง เพราะตอนแรกเห็นบอกว่ามาจากทางเวนิส แต่ว่ามันมันมาที่ประเทศไทยได้ยังไงอะคะ
อืม ใช่ฮะก็คือเอ่อในช่วง หนึ่งนะฮะที่งานศิลปะร่วมสมัยอะเริ่มได้รับความนิยมแล้วก็มีผู้คนรู้จักมากมายเราก็มีการเข้าร่วมกิจกรรม
ค่ะ
Venice Biennale ซึ่งเป็นศาลาไทยก็คือไทย Pavilion ของ Venice Biennale ทุกสองปีด้วยเช่นกันทีนี้ก็มีการริเริ่มที่อยากจะจัด
ค่ะ
Thailand Biennale ขึ้นมาของประเทศไทยเองเลยครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่
อ่าค่ะ
นะฮะ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เริ่มจัดงาน Thailand Biennale เป็นเป็นครั้งแรกเพื่อที่จะกระตุ้นให้คนได้เข้าใจศิลปะร่วมสมัยได้มากขึ้นเพราะว่าคนมักจะตั้งคำถามว่าอะไรไอ้นี่มันเป็นศิลปะได้ยังไงงานศิลปะร่วมสมัยมันคืออะไรเพราะฉะนั้นมันก็คือการให้ความรู้กับคนในการให้อ่า
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าทิศทางในเรื่องของการรับรู้เรื่องของศิลปะร่วมสมัยครับ
ค่ะซึ่งเอ่อที่ผ่านมาเราก็จะมีครั้งแรกที่กระบี่
อืม
แล้วเราย้ายสองปีถัดมาเราไปที่ไหนต่อคะ
ใช่ ทุกสองปีก็จะเปลี่ยนไปครั้งแรกคือกระบี่ครั้งที่สองก็จะเป็นที่โคราชนะฮะครั้งที่สามคือที่เชียงราย
ค่ะ ค่ะ อืม โอ
แล้วก็ครั้งล่าสุดก็คือที่ภูเก็ต
้ ภูเก็ต
ใช่ฮะ
ขึ้นเหนือลงใต้ไปหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
นะคะก็น่าสนใจนะคะสำหรับงานนี้ซึ่งเอ่อก็เป็นครั้งที่สี่แล้วด้วย แล้วก็ไม่ได้มีมาทุกปีนะคะ ทุกคนถ้าใครชื่นชอบงานอาร์ตก็ไม่อยากให้พลาดจริงๆ แล้วสำหรับปีนี้เนี่ยแนวคิดของ Thailand Biennale Phuket สองพันยี่สิบห้า เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อ่าพอเราเริ่มที่จะจะ ดำเนินการนะฮะเราก็เราก็วางคอนเซปต์คอนเซปต์คือ
ค่ะ
Eternal Kalpa Eternal ก็มาจาก Eternity นะฮะก็คือกาลปวสาน
ค่ะ
Kalpa เป็นแนวคิดเรื่องกาลเวลาของศาสนาพราหมณ์ซึ่งบอกว่าโลกมีการเกิดและก็การดับ
อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่าใน ในช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยในเรื่องของแนวคิดในเรื่องของความเป็นนิรันดร์เนี่ยเรามักจะพูดถึงเรื่องของความยั่งยืน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่มันเกิดระดับเนี่ยมันถึงได้ถูกนำรวมใส่ว่าอะไรก็ตามที่มันจะเป็นนิรันดร์มันจำเป็นที่จะต้องมีสำนึกในเรื่องของการเกิดดับ
ค่ะ อ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของของธีมนะฮะแต่จากนั้นก็มีการคัดเลือกศิลปิน
ืม ค่ะ
หกสิบห้า ท่านจาก
อุ๊ยเยอะมาก
จาก ยี่สิบห้า ประเทศ
ค่ะ
มีทั้งศิลปินที่เป็นนักดนตรีอย่างเช่นคุณเวอาชิสกาโมโตะซึ่งเป็นดาราออสการ์ด้วยนะฮะ แล้วก็ท่านก็เสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ทำงานศิลปะด้วย
อืม
มีทั้งศิลปินที่เป็นผู้กำกับอย่างเช่นคุณไฉมิงเหลียงเนี่ยฮะ
ค่ะ
แล้วก็ศิลปินที่เป็น contemporary art เองที่อยู่ในแวดวงนะฮะ เพราะฉะนั้นศิลปินก็ประมาณ หกสิบห้า ท่านจากยี่สิบห้า
ค่ะ
ประเทศ แล้วก็ตัวพื้นที่เนี่ยพอเราลงไปในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นเป็นจังหวัดท่องเที่ยวใช่ไหมฮะเราก็มองว่าสิ่งหนึ่งที่น่าจะช่วยเติมแล้วก็เสริมก็คืออ่าส่วนที่ไม่ได้ถูกพัฒนาหมายถึงว่าหรือถูกทอดทิ้ง
ค่ะ อื ม
เพราะฉะนั้นไอ้
ค่ะ
venue ที่เราเลือกเนี่ยมันจะเป็น venue ที่เป็นสถานที่ที่เคยถูกใช้แล้วก็ไม่ได้ถูกใช้แล้วในช่วงเวลาต่างๆจากอดีตจนถึงปัจจุบันครับ
ค่ะ ค่ะ อื ม น่าสนใจ
อืม
คือถ้าเราถ้าเรานึกถึงศิลปะเนี่ย เราจะนึกถึงเป็นภาพวาด
อืม
เราจะนึกถึงเป็นเป็นในภาพของแบบเนาะ
อืมอืม
painting แต่ว่าจริงๆ
อืมอืม
แล้วศิลปะเนี่ย ในงานนี้คือไม่ใช่แค่ painting แล้ว เรามีทั้ง่ดนตรี
ไม่ใช
เรามีทั้ง visual เรามีทั้งงานศิลปะ ซึ่งจัดนะคะก็มี ยี่สิบ พื้นที่
อืม
น่าสนใจมากๆ เพราะว่าคาร่าไปไปนั่งดูในในบ้านดำนะคะ แล้วก็เห็นว่าอย่างเช่นที่สะพานหินเนี่ย ก็จะมีเป็นดนตรีออร์เคสตราใช่ไหมคะ ที่บอก
อ่า
เหมือนเหมือนเหมือนคาร่าเห็นเขารวมๆอยู่ในรีวิว
ใช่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 อืม
นะคะ แล้วก็แบบมีตึกร้างที่อาคารเอ่อยี่เต้ง
กีเต้งใช่ครับกีเต้ง
พูดถูกไหมคะ ยี่เต้งนะคะ อันนั้นน่ะเขาก็เห็นคาร่าเห็นว่าเขารีวิวว่าแบบจะไปดูเรื่องการ art ที่อนุรักษ์ปะการัง
ใช่ใช่ใช่
น่าสนใจนะคะ มีหลายที่เลย มีจิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งก็จะเป็น display ของเปียโน คือแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันไปใช่ไหมคะ
อือฮึ ใช่ใช่ใช่ก็ตามคอนเซปต์นะฮะว่าอ่าทำอย่างไรให้เรามีอ่าธรรมชาติรักษาธรรมชาติไว้ได้อย่างยั่งยืนก็คือเราก็จะต้องจะต้องอ่าอนุรักษ์ไว้รักษาไว้เพื่อให้มันอยู่ได้ยาวนานขึ้นเพราะฉะนั้นตัวงานศิลปะมันจะเป็นเหมือนกับอ่าตัวแทนกระบอกเสียงให้คนได้พยายามความเข้าใจในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการอยู่ร่วมกันด้วยความหลากหลายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืมก็น่าสนใจนะคะ
อืม
และอยากถามนิดนึงนะคะว่าสิ่งที่ได้รับโอกาสจากการจัดงานเนี่ย Thailand Biennale เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อันหนึ่งก็คือเราได้กระตุ้นให้คนเนี่ยได้ทำความเข้าใจในเรื่องของงานศิลปะร่วมสมัยได้มากขึ้นอย่างที่เราเข้าใจนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราได้เริ่มต้นในเรื่องของความเป็นต้นแบบของความคิดแล้วศิลปะเนี่ยเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลความเป็นปัจเจกบุคคลเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นว่าเราสามารถมีศักยภาพในการพูดแล้วก็แสดงออกอย่างไร
ค่ะ
นอกเหนือจากอ่าเพราะฉะนั้นศิลปินเป็นตัวแทนหรือกระบอกเสียงให้กับคนทั่วไปที่เผชิญ หน้าในรูปแบบเดียวกันไม่ว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมศิลปะก็เป็นการแสดงออกอันหนึ่งที่จะทำให้เห็นว่าเราจะมีความคิดเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรการอยู่ร่วมกันกับผู้คนได้อย่างไร
ค่ะ
โดยเฉพาะในงานเนี้ยจะมีในเรื่องของหนึ่งคือเอ่อธรรมชาติสิ่งแวดล้อมสองคือการอยู่ร่วมกันด้วยความหลากหลายไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
แอล จี บี ที คิว หรือว่าคนหลากหลายศาสนาเงี้ยฮะ
ค่ะ
สามเป็นเรื่องของเวลาสำนึกในเรื่องของเวลา
อืม
ส่วนสี่ก็คือความเข้าใจที่มาที่ไปของตัวเราเองก็คือประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นสี่ธีมที่อยู่ภายใต้ Eternal Kalpa เนี่ยมันช่วยส่งสารออกไปให้กับคนดูได้ทำความเข้าใจมากขึ้น
ค่ะ
แล้วด้วยความที่ตัวศิลปะร่วมสมัยมันมีความหลากหลายเพราะฉะนั้นคนดูไม่จำเป็นที่จะต้องเสพสื่อเพียงอย่างเดียวอย่างเช่นเป็น
ค่ะ
painting อย่างเดียว
ค่ะ
ทั้งดนตรีทั้งการแสดงทั้งภาพถ่ายภาพเคลื่อนไหว
ค่ะ
ในงานมีหมดทุกรูปแบบครับผม
แสงสีเสียงแล้วก็เห็นว่าเด็กก็ไปได้ เพราะมันจะมีเหมือนเราสามารถ
ใช่ใช่
interact ได้กับ art ต่างๆ ที่ถูก install ไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะคะและสำหรับงานนี้แล้วถ้าใครอยากจะจริงๆแล้วจัดมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ใช
ใช่ไห่มคะ แล้วก็จะจัดยาวๆไปจนถึงเอ่อ
สามสิบเมษาใช่ครับผม
เมษายนเลยนะคะก็สามารถไปกันได้เอ่อมีค่าเข้าหรืออะไรไหมคะ
ไม่ครับคือเป็นอันนี้เป็นงานที่ริเริ่มโดยรัฐบาลเนาะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ตอนที่ผมเริ่มเข้ามาทำเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามีมีความสุขกับการทำงานมากก็คือเราได้ทำความเข้าใจว่าสิ่งที่เราจะลงไปเนี่ยมันได้ประโยชน์กับประชาชนคนได้มากที่สุด
อื มค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่มีค่าเข้า
อ่า
และ ตัวงานทุกชิ้นผลงานทุกผลงานเพื่อตอบสนองให้กับคนทุกคนอ่าคนทุกกลุ่มคนไม่ไม่ใช่เฉพาะสถาบันใดสถาบันหนึ่งด้วยซ้ำครับผมอืม
ค่ะ อืมแล้วแบบนี้เราจะต้อง register อะไรไปก่อนไหมคะ หรือเราถ้าไปตามสถานที่ ยี่สิบ สถานที่ต่างๆก็เดินเข้าไปได้เลย
อืมอืม ก็ถ้าแนะนำอะนะฮะถ้าลงไปที่ภูเก็ตแนะนำให้ไปที่
ค่ะ ค่ะ
Information Center ก่อน
อ๋อค่ะ
Information Center ของเราอยู่ที่บ้านเทอร์เทิลฮะตรงอาคารบ้านพระอารามเก่านะฮะเป็นอ่าอ่าอ่า
ค่ะ
Thai Ticket Office
ค่ะ
เก่านะฮะพอไปที่ Information Center เราจะทราบได้ว่าเราจะเราจะมีไอตัว guidebook แจกมีแผนที่แจกต่างๆนานานะฮะอันนั้นก็
อ๋อค่ะ
ผู้คนทุกคนสามารถไปเยี่ยมชมได้เลยฮะไม่มีการไม่จำเป็นที่จะต้อง register ไม่ต้องมีการซื้อตั๋วฮะอืม
ค่ะ ด้วยความที่ว่า Art Installation ต่างๆ เนี่ย อยู่ ยี่สิบ สถานที่ทั่วภูเก็ต
ครับ
วันหนึ่งเก็บหมดไหมคะ ถ้าเราอยากจะไปทุกที่เลย
อ่าถ้าให้ผมแนะนำก็ไม่น่าจะหมดนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เพราะว่ามาตามตามสเกลอะฮะตอนนี้เราจัดใหญ่มากเราจัดสาม
ค่ะ
สาม สามอำเภอนะฮะสามสถานที่กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดก็คืออำเภอเมืองในอำเภอเมืองเนี่ยเราจะมีประมาณสิบสาม
ค่ะ
venue
โอ
สิบสาม สิบ้สี่ venue
ค่ะ
แล้วแต่ละ venue ไม่ได้ไกลกันเพราะฉะนั้นคนเห็นว่า
Hopping ได้
มีหลาย venue เนี่ยจะตกใจจริงๆเราตั้งใจพยายามที่จะให้เลี่ยง
ค่ะ
traffic เพราะว่าให้คนเดินดีกว่า
ค่ะ อ
คนจะได้ enjoy เมืองด้วย
ืม ค่ะ
เราสามารถเดินจาก venue หนึ่งไปในอีก venue หนึ่งได้ในเวลาห้าไม่เกินสิบนาทีฮะเพราะฉะนั้นถ้าลงไปเนี่ยก็ตรงในเมืองเนี่ยใช้เดิน
อื ม ค่ะ
ส่วนที่ถลางหรือว่า ที่กระทู้เนี่ยฮะเราจะมีรถตู้นั่งฟรีนะฮะ
โอ้ ดีเลยค่ะ
ใช่ใช่รถตู้วิ่งรับส่งผู้ชมครับผมไม่ไม่คิดค่าบริการด้วยฮะ
อา อ๋อดีเลย
ที่ Information Center เราจะมีจุดบอกว่าจะไปขึ้นรถตู้ที่ไหนแล้วก็ช่วงเวลาไหนที่รถออกครับผม
ค่ะ อา ดังนั้นก็วางแผนมานิดหนึ่งไปที่ Information Center ก่อน
ใช่ใช่
แล้วก็ไปรับแผนที่เอยอะไรเอย
ใช่
แล้วก็
ใช่ใช่
อาจจะถ้าสมมติเรามีเวลาวันเดียวก็ลองไปดูตามรีวิว เดี๋ยวนี้เขามีรีวิวว่าแบบเราอยากจะไปที่ไหน ที่ไหนแบบว่าถูกใจเรา
ใช่ใช่
เราอยากจะไปตรงไหนก็สามารถลองไปหารีวิวกันได้ อะ ครั้งนี้ครั้งที่สี่แล้ว ครั้งหน้าเนี่ยมันจะครบสิบ
อือฮึ
ปีแล้ว
อือฮึ
นะคะ อีก สอง ปีข้างหน้าเรามีแบบ เรามีอะไรจัดเตรียมสำหรับครบรอบ สิบ ปีที่จัดที่ประเทศไทยไหมคะ
ก็เราจะมีเราได้ประกาศไปแล้วนะฮะว่าจังหวัดต่อไปที่เราจะไปจัดคือจังหวัดระยอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมซึ่ง Thailand Biennale การที่ย้ายไปตามจังหวัดต่างๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ดีมากๆก็คือการที่เราได้เห็นว่าอ่าอย่างจังหวัดภูเก็ตเนี่ย
ค่ะ
เนื้อหาของศิลปินทั้ง หกสิบห้า ท่านซึ่งเป็นศิลปินระดับโลกเนี่ยการที่จะได้ศิลปินมาเป็นกระบอกเสียงหรือว่าใช้ภูเก็ตเป็นเป็นโจทย์ในการทำผลงานศิลปะซึ่งครั้งนี้เรามีงานที่ทำขึ้นใหม่สำหรับภูเก็ตเกินกว่า
ค่ะ
ห้าสิบ ชิ้นนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจังหวัดต่อไปที่เป็นจังหวัดระยองเนี่ยเราก็จะต้องมีการพูดคุยกันถึงว่าระยองเนี่ยสิ่งที่ระยองมีคืออะไรสิ่งที่น่าสนใจในการใช้จังหวัดระยองเนี่ยในการนำเสนองาน Thailand Biennale เนี่ยควรที่จะออกมาเป็นในรูปแบบไหน
ค่ะ อ๋อ
ส่วนเรื่องของการฉลองครบรอบสิบปีเนี่ยเรายังไม่ได้มีการพูดถึงนะฮะ
อา ต้องมารอติดตาม
ครับผม ต้องรอฟังกันก่อน
ค่ะ แล้วอยากทราบนิดนึงค่ะว่า Art Installation ที่เราได้ ได้มีการทำไว้เนี่ย เอ่อ เมื่อกี้นี้ได้บอกว่าปีนี้เราก็มีใหม่ทำใหม่ ห้าสิบ ชิ้น ทุกๆปีจะมีการเปลี่ยนวน Art Installation ไปไหมคะ หรือว่า
คือที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีงานศิลปะ ที่เป็นงานติดตั้งถาวรบางส่วน
อ๋อค่ะ
ส่วนปีนี้เราเราเรามีการวางอย่างชัดเจนเลยฮะเรามีงานติดตั้งถาวรที่จังหวัดภูเก็ตที่ จะอยู่กับจังหวัดภูเก็ตไปตลอดเนี่ยอยู่จำนวนหกชิ้น
อ๋อ ค่ะ
นะฮะซึ่งที่สะพานหินที่แหลมพรหมเทพนะฮะแล้วก็ที่ระเบียงกระจก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไองานศิลปะเหล่านี้ก็จะอยู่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 ต่อไป กับจังหวัดภูเก็ต
อืม ก็ เอ่อ น่าสนใจนะคะ หกสิบห้า ศิลปินเนี่ย ก็สิงคโปร์ จีน อิตาลี โอ้โห เอเชีย ยุโรป คือมารวมกันอยู่ที่ภูเก็ตหมดเลยนะคะก็น่าสนใจมากๆนะคะ
อือฮึอือฮึ
ดังนั้นแล้วอยากจะให้เชิญชวนนะคะ เมสเตอร์ ที่อาจจะฟังอยู่หรือว่าชมอยู่ไป
ครับผม
ชมงาน Thailand Biennale Phuket สองพันยี่สิบห้าค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนผู้ชมนะครับที่กำลังฟังอยู่นะตอนนี้ให้ไป ดูงาน Thailand Biennale เพราะว่า งาน Thailand Biennale ที่จัดขึ้นจัดโดยกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็เป็นเรื่องของการใช้งบประมาณในการกระตุ้นให้
ค่ะ
คนทั่วไปเราถึงได้ไม่ไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็ศิลปินที่มาร่วมเนี่ยก็เป็นศิลปินระดับโลกที่มีชื่อเสียงมากๆรวมถึงยังมีนักดนตรีแล้วก็เป็นดาราที่เป็นเป็นเป็นศิลปินที่ได้รางวัลออสการ์อย่างเดวิชิสกาโมโตแล้วงานของแต่ละท่านเนี่ยทำขึ้นมาพิเศษสำหรับจังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากให้โอกาสนี้นะฮะถ้ามีใครวางแผนลงไปท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะก็จะได้เสพงานศิลปะ ร่วมด้วยเลยก็ชวนมากันเยอะๆนะฮะจัดถึงวันที่ สามสิบ เมษายนครับผม
อืมนะคะเราก็มี time ให้เลือกนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยภูเก็ตเนี่ยเราไม่ได้สวยแค่เรื่องทะเลแล้วแล้วก็เกาะต่างๆแต่ว่าภูเก็ตก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วด้วยนะคะเรื่องแบบโอ t ทาวน์ของเขาที่มี art อะไรสวยงามค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นเราก็ไปเช็คอินกันได้สำหรับงานนี้นะคะจัดถึง
ใช่ใช่ วันที่ สามสิบ เมษายนครับผม
สามสิบ เมษายนก็คือประมาณเดี๋ยวนะสี่เดือน
ใช่อีกประมาณเกือบสี่เดือนใช
ประมาณสี่เดือนนะคะดังนั้นก็รีบๆกันเลยนะคะ
่
วันนี้นะคะอยากขอบคุณคุณอารินมากๆเลยนะคะที่มา
ขอบคุณครับ
แนะนำ Headmaster นะคะถึงหนึ่งงานที่น่าสนใจ บางคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักนะคะ
อือฮึ
แต่สำหรับใครที่รู้จักกันแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะคะว่าเรามีงานศิลปะงานใหม่อีกห้าสิบชิ้นที่ทำมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่
แล้วก็อีกสองปีข้างหน้าถ้าพลาดงานนี้ไปอีกสองปีข้างหน้านะทุกคน <laughs> ดังนั้นแล้วนะคะก็มาเที่ยวกันเยอะๆแล้วก็มาเช็คอินเยอะๆวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับคุณครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ